เทวปักษี เล่มหนึ่ง เขียนโดยลักษณวดี บทที่หนึ่ง บ้านสวนริมแม่น้ำสงบ ร่มเย็น ชายน้ำที่มิได้ทำเขื่อนปูน มีแต่แพไม้กระบอกกั้น ไม้น้ำลอยอวดยอดพ้นน้ำกันแรงซัดของน้ำอันเกิดจากคลื่นเรือหางยาว ผักตบชวาและผักบุ้งไม่งามไสวอีกแล้ว เพราะน้ำเริ่มเสียมากขึ้น หากฤดูนี้ตามแนวฝั่งสโหนกำลังขึ้นเป็นดง ดอกเหลืองพลูพราวจะบานยามเย็นที่เจ้าคนมาเก็บพลางตะโกนร้องเพลงพลางแค่ให้ตัวเองฟัง
ดอกสโนบานเช้า
ดอกคัดเขาบานเย็น แล้วก็จะหยุดคุยกับตัวเอง
สโหนบานเช้าที่ไหน มันบานเย็นต่างหาก คัดเขา เป็นยังไงวะ
ม่านพันพฤกษ์ลดหลั่น ทำให้เห็นตัวบ้านละไม้ภาพเงา ที่ทำให้เรือนักท่องเที่ยวมักชะลอให้ชมบ้านไทยแล้วก็เลยไป ที่นี้ละไม้เวลาจะหยุดนิ่ง ขณะบ้านอื่นๆเปลี่ยนแปลงไปตามยุคตามสมัย เพื่อนบ้านใกล้เรือนเคียงเองยังไม่เคยมีใครรู้ละเอียดชัดว่า คนอาศัยในเรือนไทยโบราณเป็นไปอย่างไร มีบางทีที่เจ้าเด็กจอมร้ายมันจะพายเรือหัวตัดไปแวะแจกดอกสโหนในกระทงทรงกลมสวย
ท่านฝากมาให้
คนรับก็จะบอก ฝากขอบพระคุณท่านด้วยเนอะท่านยังแข็งแรงไหม
แข็งแต่แรงไม่ค่อยมี
เจ้าตัวดีแจกไปเรื่อยๆ ซื้อก็ไม่ขายแจกกันให้ฟรีๆยกเว้นมีขนมดีๆห่อคืนไม่ว่ากระไร บางบ้านที่มีขนมดีๆจะเทสโหนจากกระทงเอาขนมใส่ให้มัน ท่านบ้านสวนยังให้น้ำใจเอื้อเฟื้อเจือจาน โดยคนทั้งละแวกน้อยนักจะได้พบหน้าค่าตา แม้พระวัดใต้ที่เคยพายเรือบิณฑบาตได้พบท่านทุกเช้าก็เปลี่ยนไปเดินรับบาตรทางถนนที่จะสะดวกกว่าจึงพบท่านน้อยลง บ้านสวนกลายเป็นโลกน้อยนิด ของคนภายในไม่กี่คน และคนภายในเองก็มีเขตที่คุณเกตสั่งมิให้ใครย่างกรายเข้าไปในหอพระ การดูแลทำความสะอาด ผู้มากวัยบอกสั้นๆ จะทำเอง ถึงแม่บุญเรือนและตาจรวยคู่สามีภรรยาคนเก่าคนแก่ จะพอรู้อะไรบ้าง ทว่าควรหรือจะให้เข้าไปเห็นร่างที่นั่งตัวตรงทำสมาธิแน่วแน่ เธอเคยนอนแน่นิ่ง หลับลึกยาวนานมาแล้ว จากนั้นก็คืนกลับมา และ กลับไปอีก การเดินทางด้วยจิตเป็นเรื่องยากต่อความเข้าใจ แม่บุญเรือนกับตาจรวยถึงพอจะเดาได้ว่าน่าจะเกิดอะไรขึ้นอีก หากก็ไม่ปรารถนาจะสอดรู้สอดเห็น เพราะรู้เห็นมาเพียงพอแล้ว ทั้งคู่ไม่แม้จะปริปากพูดคุยกันเองในเรื่องนี้ ต่างรู้อยู่แก่ใจ ตั้งแต่คุณเพ็งดาวมาจนถึงคุณมุกลินลวา เธอมิใช่ผี ทว่าก็เป็นอะไรที่ยากจะพูดว่า เป็นมนุษย์ คนเคยชินกับขนบเก่า ทำให้เชื่อในโอปปติกะว่ามีจริง เทวดามีจริง ยักขะ คนทัน นาคามีจริง ฉะนั้นความแปลกของมุกลิน
Sample complete. Ready to continue?